สวัสดีครับอยู่กับช่องน้องผู้วงไลฟ์นะครับผม เดี๋ยววันนี้พามาดู ต้นที่เพิ่งลงไว้นะครับเมื่อกี้พายุ ก็เป็นลมแรงนะครับ ก็อาจจะเป็น พายุเข้านะครับ อาจเป็นหางพายุนะครับ ซึ่งมีประกาศ 2-3 วันทางภาคใต้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า มีผลกับ ต้นกล้าที่ลงไว้ไหมครับ นี่นะครับก็อัปเดตนะครับก็ตอนนี้ก็ค่อย ลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ลงไป แถวที่2ขึ้นไปแล้วนะครับก็3 วันแล้ว นะครับ ก็พยายามเร่งลง ให้มากที่สุดนะครับ อันนี้คือสภาวะนี่ต้นแรกนะครับ วันนี้เจอ ไม่แน่ใจลมหรือเปล่านะครับแต่ก็ ไม่เสียหายมากนะครับ หักที่ใบ เมื่อวานพอดีผม เจตนาจะตัดหญ้าด้วยนะครับอาจจะใบหญ้าดุ กระเด็น ไปโดนใบนะครับ อันนี้ต้นที่2นะครับ ก็โอเคนะครับก็ไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไรแปลว่าเขาสามารถต้านแรงลมได้ดีอยู่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับถือว่าทุกต้น ยังคงมีความ ปลอดภัยนะครับ ด้วยความเร็วลมขนาด ในคลิปในช่วงต้นนะครับนั่นคือลมที่ ถือว่าแรงมากอยู่นะครับ ตอนแรกก็กลัวว่าจะเกิดปัญหา กับตัว ลำต้นนะครับเพราะว่า แต่ว่าต้นกล้าเหล่านี้พอดี ผมเลี้ยงโดยใช้เลี้ยงแดดนะครับเพราะนั้น ความแข็งแรงของลำต้นเขาก็จะ ทนทานมากกว่ากับการที่ ต้นพันธุ์ที่เลี้ยงในร่มนะครับ นะครับ นี่ครับต้นนี้อยู่ลักษณะนี้เลยครับก็เดี๋ยวจะได้มาทดสอบกันด้วยนะครับดูว่า ถ้าสภาวะน้ำประมาณนี้นะครับน้ำแช่ขนาดนี้ว่า เขาจะทนได้ไหมนะครับ พายุเข้าอีก 2-3 วันนะครับคิดว่าอย่างน้อยสักอาทิตย์นะครับน้ำถึง จะลดลงนะครับจากจุดนี้ นี่นะครับต้นนี้ นะครับตอนนู้นผมได้ ทำให้ดินมันสูงขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ต้นนี้คือระดับพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าไม่รู้จะเป็นผลกับรากของเขาหรือเปล่านะครับ ในระยะที่ ยังมีน้ำขังอยู่ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ใบมาติด โอเคครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็นี้ครับมีสภาวะน้ำแช่ โอเคนะครับ อยู่ในความปลอดภัยนะครับแต่ กันแดดอาจจะโดนลมเชิด ขึ้นไปบ้างนะครับ โอเค อันนี้คือ ชุดแรกแถวแรกนะครับ ก็ถือว่า เขา ทานแรงลมได้ดีอยู่นะครับ ทานแรงลมได้ดี นี่ได้ทดสอบเรื่อง เขาบอกว่ากระท่อมชอบน้ำนะครับแต่มาดูว่าช่วงเมล็ด ขนาดเนี้ย เขาจะทนภาวะน้ำได้แค่ไหนนะครับ ภาวะน้ำขัง นะครับ นี่คือหลุม นี่นะครับแถวที่2แถวที่3ก็ปักไปแล้วครับ ก็คิดว่าคง เร่งปลูกให้เร็วที่สุดนะครับเพราะช่วงนี้ หน้าฝนมาก็พอดีอยู่นะครับ คือดินมันไม่แข็งมากขุดได้นะครับ น้ำขังเต็มเลยนะครับ นี่คือชุดที่2นะครับ โอเคนะครับอันนี้เจอสภาวะลมก็ไม่มีประเด็นนะครับถือว่าเขาทนได้อยู่ ส่วนต้นแรกที่เห็นก็คือ น่าจะเจอสภาพ ไอ้เมื่อวาน ผม ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับ แต่ว่าพอตัดน่าจะโดนเศษหญ้าเหวี่ยงจนโดนใบขาดนะครับไม่เกี่ยวกับลมนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆทยอย ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับตอนนี้ ก็แถวที่3ก็กำลังลงนะครับ ตอนแรกเจตนาคือตัดหญ้าก่อนนะครับ ตัดหญ้าก่อนแล้วค่อยลงนะครับก็ไล่ไปนะครับ แต่อันเนี้ยมันลงไปแล้วผมตัดหญ้าตามก็เกิดปัญหาก็คือ เดี๋ยวมัน เจอเศษหญ้าเหวี่ยงก็ไปโดนต้นโดนใบนะครับใบก็อาจจะ โดนใบอ่อนใบแก่ไม่มีประเด็นนะครับผม ก็โอเคนะครับน่าจะไม่มีประเด็นอะไรกับเรื่องลมสภาวะแดด ต้นอ่อนเหล่านี้ทนสภาวะ สิ่งแวดล้อมเหล่านี้ได้นะครับแต่ก็ได้ทดสอบว่าดูว่าที่มันแช่น้ำประมาณ สักอาทิตย์นะครับมีปัญหากับต้นกล้าไหมนะครับเพราะว่า พื้นที่ข้างหน้าผม มันเป็นพื้นที่ที่ น้ำขังระยะเวลานานๆนะครับก็จะได้ ตัดสินใจได้ว่าควรจะลงเป็นเมล็ดตอกระทุ่มต่อไปนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ คลิปนี้นะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับก็โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ